สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ส่วนคลิปนี้ผมจะมา เอ่อแนะนำคนที่เพิ่งทำเซตนะครับ เซตธาตุ ตอนนี้นะครับหลักๆ คนส่วนมากจะเล่นกันอยู่สองเซตนะครับ จะเป็น Successive Frozen กับ สายฟ้า Thunder Pool Thunder Counter และ Successive นะ จะมีอยู่สองเซตนี้นะครับ มันจะแยกกัน ใครที่ยัง ใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ผมจะมา บอกข้อดีของ แต่ละอันนะครับ สองอันเนี้ยมันจะมีข้อดีอยู่ แล้วก็จะมีข้อเสียอยู่นิดนึง อืม เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกๆนะครับ ผมจะอธิบายไว้แล้วว่า เออดอกบัวความแรงดอกบัวนะครับ ขึ้นอยู่กับ กับ Attack กับธาตุนะ ยิ่งมีสองค่าเนี้ย สูงมาเท่าไหร่นะครับ ดอกบัวก็จะระเบิดกับชนแรงขึ้นมากเท่านั้นนะ อืม อันนี้นะครับก็จะเป็นเซตที่ เอ่อ meta ปัจจุบันนะครับ จะมีอยู่สองเซตนะครับ จะมีจะเป็น Successive กับ Frozen แล้วก็ Thunder กับ Successive นะ อืม จะมีอยู่สองเซตนี้นะครับ สำหรับ Successive กับ Frozen อันเนี้ย ผมให้เป็นเซตที่เล่นง่ายและ damage แรงที่สุดแล้วนะครับ อืม แรงในที่นี้หมายถึง การที่คุณมีของครบ ออฟแดงครบ ทุกอย่างครบนะครับ แต่ว่าตอนขั้นตอนการหานะครับ เอ่อ ออฟแดงอะ Scorching ลุกโชนนะครับ ต้องไม่ออกในเซตนี้นะ ถ้าออกในเซตนี้นะครับ ต้องรีทิ้งอย่างเดียวเลยนะ ให้ขึ้นเป็น เอ่อ Windfall กับ Moderation เท่านั้นนะครับ Moderation แนะนำว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เล่นได้แล้วนะครับ อืม กว่าถ้าจะ cooldown กลับมานะครับ ก็จะพอใช้แล้วนะ เพิ่มเติมนิดนึงนะ ระหว่างที่ธาตุ cooldown นะครับ เราไม่ควรปล่อย skill ไปนะ เพราะว่า skill จะช่วยเราในการสะสมธาตุ เซตนี้นะครับ Frozen Blast เนี่ย มันจะเป็นตัวที่ทำให้เซตนี้เก่งมากๆเลยนะครับ มาดูกันที่ความสามารถนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยมันชื่อว่าอะไรนะ อันนี้จะขอใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วจะแปลความสามารถให้ฟัง มาดูกันที่ความสามารถแรกนะครับ จะมีทั้งหมด สาม ความสามารถนะครับ ในเจดเดียวกันเลย อันแรกนะครับ จะเพิ่ม damage ให้กับ ธาตุน้ำแข็งนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลด cooldown ของธาตุลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ cooldown คืออะไร คือหลอดหลังเลือดบอสนะครับ ปกติ cooldown จะอยู่ที่ ห้า วินะครับ หลังจากธาตุระเบิดแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเรามีเจด Frozen Blast อันเนี้ย มันจะเหลือแค่ สาม วินะครับ จะลดลงไป สอง วิเลย ทุกธาตุนะครับ ทุกสถานะทุกธาตุเนี่ยจะติด cooldown อยู่นะครับ ที่ ห้า วินะ เหมือนกันทุกอันนะ แต่ว่าถ้าเกิดน้ำแข็งใส่ jade อันเนี้ยนะครับ มันจะเหลือแค่ สาม วินะครับ แล้ว Frostbite นะครับ จากหลอด หนึ่งพัน จะลดลงเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ สำหรับใครที่เล่นสายยูฉาน Shadow นะครับ เกรดมันก็จะมาไวนะครับ พูดง่ายๆ หลอดน้ำแข็งมันจะสั้นลง แต่ความสามารถสุดท้ายเราไม่ได้ใช้นะ ผมให้โฟกัสเฉพาะอันแรกอันที่สองนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แค่สองอันนี้นะครับ ก็กินขาดแล้วทำให้เซตนี้แรงขึ้น เซตนี้นะครับ ตัว base ของ jade นะครับ เอาแค่ jade pure ๆนะครับ ไม่รวมออฟรองไม่รวมอะไรเลยนะ เซตนี้จะมีค่าที่เพิ่ม ธาตุน้ำแข็งนะครับ สูงที่สุดแล้ว สูงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ มาดูที่ Frozen Blast นะ ก็จะมีอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Sub Zero ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น ห้าสิบห้า แล้วนะ แล้วเดี๋ยวมาดูอันเจ็ดนี้นะครับ เจ็ดตัวพลิกเกมคืออันนี้เลยนะ ที่ทำให้ดอกบัวกับธาตุแรงขึ้นนะครับ ทันด้าไม เมื่อเรามีหลอด Frostbite ขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลอดน้ำแข็งขึ้นเรื่อยๆ จะเพิ่มความแรงของธาตุนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ Attack อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และธาตุอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ รวมทั้งหมด หกสิบ นะครับ รวมในที่นี้หมายถึงการระเบิดธาตุนะครับ ผมรวมมาให้แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกอันเก่าอีกนะ อีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ พอบวกกันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ damage ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ของธาตุน้ำแข็งนะ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือไม่รวมออฟขาว ไม่รวม ไม่รวมออฟอะไรเลยนะ เอาแค่ตัว jade นะครับ จะเพิ่ม damage pure ๆให้กับ ธาตุน้ำแข็งอีก หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าเกิดเรามีออฟนะครับ มีออฟรองเพิ่มเพิ่มเอ่อ blast attack นะครับ เพิ่มน้ำแข็งแรงขึ้น เจ็ดและสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไหนจะ attack อีกนะครับ แล้วก็มี Windfall ด้วยนะ ซึ่งมันจะทำให้เซตเนี่ยแรงมากๆเลยนะครับ ตอนดอกบัวระเบิด แต่ว่านะครับ อย่างที่บอกตอนขั้นตอนการทำ jade นะครับ Scorching ลูกชนต้องไม่ออกในเซตนี้นะ ทางที่ดีนะครับ ควรจะเป็น Windfall สี่ jade แล้วก็ Moderation อีกสอง jade นะครับ อย่างละสองอันนะครับ ใส่สองอัน ออฟแดงสองอันจะคุ้มที่สุด เพราะว่าอีกสองช่องนะครับ จะใส่ Ice Blast Damage ได้กับ Attack ได้ พูดในเรื่องของครบนะครับ เซตนี้จะเป็นเซตที่แรงที่สุด แต่ว่ามันจะทำยากมากๆ จะมีคนทำได้ครบอะอย่างที่ผมบอกอะ น้อยมากเลยนะครับสำหรับเซตที่แรงนะครับ ผมให้เซตนี้นะครับ จะเป็นเซตที่แรงที่สุด แต่ว่านะครับ ข้อเสียอย่างเดียวมาเลยก็คือ ตัวละครที่จะเอาเซตนี้ไปใช้ได้นะครับ จะสังเกตว่าไม่มีไซแอนแฟงไม่มีชาติธาตุนะครับธาตุก็จะติดช้ามากอืม แต่เรื่องพวกนี้สามารถแก้ได้ด้วยตัวละครนะครับเพราะว่าตัวละครเดี๋ยวนี้นะครับ มันสามารถกด F เพื่อเพิ่มเกรด ulti ได้นะครับหลายๆตัวเลย ตัวละครที่เหมาะกับเซตนี้นะครับ จะมีไวเปอร์หนิง เฟเรีย ทาคาจิ เยชาน อูเฉิน และเทสซานะครับ อืม อันนี้เป็นตัวละครที่ผมแนะนำแบบส่วนตัวเลยนะครับ อ้างอิงจากผมเองความคิดเห็นส่วนตัวนะ ตัวละครที่ผมกล่าวมานะครับ skill F ของเขาทุกตัวเนี่ย เกือบทุกตัว จะเป็น F damage ซึ่งมันจะทำการสะสมธาตุให้เรา ที่ยกเว้นไว้ตัวนึงก็คืออูเฉินนะครับ แต่ว่าเขาทดแทนด้วย ulti ได้นะครับ ulti เขาจะใช้ได้สองรอบ potential ของเซตน้ำแข็งนะครับ ผมจะโยงไว้อย่างนี้นะ มันจะมีเห็นจะมีเอ่ออันนึงที่ผมไม่ได้โยงไปนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ติดตัวทองนะ ผมเล่นตัวที่ใช้ skill เป็น damage นะครับ อืม จะใช้เป็นเซตนี้นะ อันนี้จะไม่ลากไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มความแรงดอกบัวตอน ดอกบัวเข้าไปชนนะครับ ผมเปลี่ยนมาใช้อันนี้นะครับ เมื่อตอนดอกบัวระเบิดนะครับ จะเพิ่ม Attack ให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ วินะครับ ทุกครั้งที่ดอกบัวระเบิดนะ ซึ่งเซตเนี้ยดอกบัวที่เกินมานะครับ มันก็จะระเบิดมันก็นับเหมือนกัน หรือดอกบัวที่มันหายไปนะครับ ตอนเราตีติดธาตุไม่ทัน ได้เหมือนกันนะ อืม แล้วเหลืออีกแต้มหนึ่งผมก็เอาไปลงนี่เล่นๆนะครับ ตีเกาะแรงขึ้น แล้วก็เสริมด้วย stamina นะครับ ช่องสีเขียว ห้า อัน จะได้มี stamina เล่นได้เยอะๆ ซึ่งเซตนี้นะ ผมแนะนำว่าทุกคนที่มีงบเยอะและ ดวงดีนะ ผมแนะนำให้ทำเซตนี้นะครับ มันจะแรงมาก มาดูกันที่เซตต่อไปนะครับ จะเป็นสายฟ้าน้ำแข็งนะ ผมจะเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันนะ จะได้ไม่งง จุดเด่นของเซตนี้นะครับ จะเรียกดอกบัวได้รัวกว่าเซตเมื่อกี้เยอะเลยนะครับ แต่ว่า จะมี cooldown ของธาตุติดเข้ามาด้วยนะครับ จะไม่สามารถเร่งได้รัว เหมือนกับ เซตน้ำแข็งเหมือนเมื่อกี้นะครับ อืม แต่ว่าจะทดแทนด้วยการเรียกดอกบัวมาเยอะนะครับ อืม เยอะในรอบเดียวนะครับ จะเป็น successive ระเบิดได้มาอีกสาม แล้วก็ parry สายฟ้าจะได้มาอีกสี่นะครับ จะรวมไปทั้งหมดเจ็ดดอกนะ เซตนี้นะครับ ข้อเสียมันก็คือการ ที่ตัวเจ็ดนะครับ มีบวก Attack แค่ Thunder Pool นะครับ ซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม เซตเมื่อกี้นะครับ มี หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้มีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะทำให้เราตอนที่ ดอกบัวเข้าไปชนนะครับ กับ ดอกบัวระเบิด เบาลงนะ แต่ว่าจะทดแทนด้วยความรัวนะครับ เซตนี้นะครับ ออฟแดงจะออกได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Scorching Windfall หรือ Moderation ทำไมผมถึงบอกว่า Scorching ออกได้นะ เพราะว่า Potential ที่ใช้นะครับ จะเป็นเซตนี้นะ จะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ มันจะบวก damage ให้ Hydro Flare ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเรามีไฟแล้วใช่ไหม แล้วเราเอาน้ำมาจากไหนนะ ถ้าเกิดใครอ่านไม่ละเอียดนะครับ ก็จะไม่เห็นอันนี้นะครับ อันนี้มันจะมีสองความสามารถก็คือการที่เราตีตีธาตุไหนก็ได้นะครับ เป็นการสะสมธาตุ Frostbite นะอืมจะทำให้น้ำแข็งระเบิดบ่อยขึ้นและอันสุดท้ายนะครับ เมื่อ Ice Blast เกิดขึ้นนะครับ น้ำแข็งเกิดขึ้นจะมีสถานะน้ำมาเข้ามาด้วยนะครับ ตอนสุดท้าย ซึ่งจังหวะนั้นนะถ้าเกิดเรา parry ได้ parry มานะครับ อืม parry สายฟ้ามาแล้วก็ธาตุติดอ่ะ เราจะมีไฟกับน้ำชนกันเลยนะครับ เหมือนเซตเก่าเลย แต่ว่า damage จะ drop นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลาก potential ไปทางนี้นะ ผมให้มองว่าเป็น damage เสริมแล้วกันนะครับ หรือใครไม่ชอบจะรีทิ้งก็ได้ ไปใส่ Windfall เหมือนกับเซตเมื่อกี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราจะใส่อย่างนั้นผมแนะนำให้ไปเล่นเซตเมื่อกี้ดีกว่า ส่วนตัวผมก็ทำไว้สองเซตเลยนะครับ อืม แต่ว่าเซตน้ำแข็งจะยังไม่เสร็จ น้ำแข็ง Frozen จะยังไม่เสร็จ ขาดอีก สองสาม jade นะ มันจะ jade ที่ใช้หลักๆก็จะมี Gust Bloom Elemental นะครับ แล้วก็ Successive นะสามเซตเนี่ยจะใช้หลักๆเลย ผมแนะนำให้ทำสามเซตนี้ไว้ก่อนนะครับสามเจดนี้ก่อน แล้วค่อยตัดสินใจเลือกเซตที่จะเล่นนะครับ เซตเนี้ยข้อเสียจะเป็นเหมือนกับเออเซตเมื่อกี้เลย ก็คือตัวละครที่มันเก็บเกรดได้นะครับ มันต้องเล่นตัวละครที่เก็บเกรดได้ มันจะดูไม่ค่อยดียุ่งยากกว่าอันเมื่อกี้เยอะเลยนะ และหนำซ้ำยังต้องคอย parry สายฟ้าด้วยนะครับ แต่ว่าแล้วเราไม่ต้อง fix แบบ Scorching ห้ามออกนะ ไม่ต้อง fix ขนาดนั้น เราสามารถเอา Scorching มาเล่นได้นะครับ เป็น damage เสริมได้ ตอนนี้ Scorching ผมอยู่ที่สิบเวลสิบสองนะครับ มีสี่ ออฟ และ Attack อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก Scorching ผมจะเผาที่วิละพันเจ็ดนะครับ เป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า วิ ซึ่งผมก็จะได้ damage เอ่อประมาณ สองถึงสามหมื่น นะ อืม และถ้าเกิดเอ่อสถานะจาก potential นะครับ ช่วยด้วยอันเนี้ย ตอนที่น้ำชนไฟ ไฟชนน้ำเนี่ย มันก็จะบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น damage เสริมนะครับ อืม ให้มองว่าเป็น damage เสริมนะ อย่ามองว่าเป็น damage หลักนะ damage หลักของเราจะอยู่ที่ธาตุกับดอกบัวนะ ก็ guideline ให้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เป็นคลิปส่งท้ายปีด้วย ชอบเซตไหนก็ขอให้เลือกกันนะครับ อันนี้นะครับจะอะไรถ้าพูดถึงเรื่องของเต็มเซตนี้จะ เอ่อด้อยกว่าเซตเมื่อกี้นะครับ จะด้อยกว่าเซตน้ำแข็งกับ Frozen นะ สายฟ้าน้ำแข็งจะด้อยกว่าเซตน้ำแข็ง Frozen แต่ถ้าเกิดใครทำงบไม่เยอะ อยากแค่ผ่านชั้นนะ เล่นเซตไหนก็ได้นะครับ เพราะว่า patch นี้ดอกบัวแรงมาก potential ช่วยเยอะด้วยนะครับ ศักยภาพช่วยเยอะ ไปลองตัดสินใจกันดูนะครับ